โอ้หวัดดีพี่ พี่ผมขอถามทางหน่อยสิ ถนนคนสำเร็จไปทางไหนเนี่ย บอกทางหน่อย อ๋อ วิ่งไปตามทางนี้เลยนะ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะ ทางนี้นะ ทางจะไม่ค่อยดีหน่อยนะ แต่วิ่งไปอย่าหยุดไปเรื่อยๆนะ จะผ่านวิ่งผ่านไปจะเจอกับถนนคนดูถูกนะ วิ่งตามทางนี้ไปแล้วพอเจอแยกปากหมานะสี่แยกปากหมาให้เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆ มันจะไปข้ามนะ จะไปวิ่งผ่านทางแยกท้อแท้ไป นะแล้วก็ข้ามสะพานนะครับ สะพานจะเป็นสะพานข้ามทางแยกล้มลุกคลุกคลานให้ข้ามสะพานไปนะอย่าลอดใต้สะพานนะ เพราะมันจะวิ่งยูเทิร์นไปถนนคนล้มเหลวนะวิ่งตรงไปเรื่อยๆเราจะไปเจอกับอุโมงค์ลิบหลีนะวิ่งลอดอุโมงค์ไปเลยอีกไม่กี่อึดใจหรอกนะแล้วก็พอออกมาก็จะเห็นแสงไฟสว่างๆหน่อยนะ มีคนโบกมือเยอะๆนั่นแหละถึงแล้วถนนคนสำเร็จ โอเคโอ้ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากครับ โอเค ผมจะไปละ